พบกับ G สามสิบหก C ปืนไรเฟิลคอมแพคสุดโหดจากเยอรมนี ตัวสั้นแต่ความสามารถเต็มรูปแบบ เกิดมาเพื่อยุคใหม่แห่งการรบ ผู้ออกแบบคือบริษัทเยอรมนีระดับโลก Heckler and Koch เหตุผลที่สร้างเยอรมันต้องการปืนรุ่นใหม่แทน G สาม ต้องน้ำหนักเบา ใช้วัสดุโพลิเมอร์ล้ำยุค ยิงแม่น คุมง่าย และต้องปรับตัวได้ดี ทั้งการรบในเมืองและภารกิจเคลื่อนที่เร็ว จุดเด่นของ G สามสิบหก C เทคโนโลยีบวกกับความคล่องตัว โครงสร้างโพลิเมอร์เบา แต่ทนมาก ระบบลูกเลื่อนแบบแก๊ส พ่นกระสุนได้เสถียร ลำกล้องสั้นมาก ทำงานเยี่ยมในพื้นที่แคบ พานท้ายพับได้เหมาะกับหน่วยจู่โจม มีรางติดอุปกรณ์แบบเต็ม ไฟฉายกล้องเลเซอร์แปะได้หมด มันคือปืนที่ออกแบบเพื่อยุคสงครามในเมืองแบบแท้จริง G สามสิบหก C ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้า มม นาโต้ เบา พุ่งเร็ว และควบคุมได้ง่ายโดยเฉพาะเมื่อยิงเป็นชุด เหมาะกับภารกิจจู่โจมที่ต้องการความแม่นยำและรวดเร็ว G สามสิบหก และรุ่น G สามสิบหก C ถูกใช้โดยหลายประเทศ ทั้งหน่วย เค เอส เค ของเยอรมนี และหน่วยรบพิเศษสเปน โปแลนด์ และไซปรัส และหน่วยรบตำรวจพิเศษ ทั่วโลก มันถูกใช้ในปฏิบัติการการต่อต้านก่อการร้าย สงครามในอัฟกานิสถาน และภารกิจในตะวันออกกลาง นี่แหละ G สามสิบหก C ตัวเล็กแต่ยืนหนึ่งในเรื่องความล้ำและความคล่องตัวแบบเยอรมันแท้